สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ ครับนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน คลิปนี้มากลางวันครับ บ่ายสามโมงครับ สอง มกราคม สองห้าหกแปด รับเงินหลายรายการนะครับในเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ใครได้รับเงินอะไร ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ เงินชาวนาครับ เงินไร่ละพันนะครับ เฉพาะชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ธกสจะโอนวันอังคารสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคม กับวันอังคารสัปดาห์ที่สี่ของเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ไปดูปฏิทินให้แล้วนะครับ โอนไร่ละพันชาวนาวันที่ สิบสี่ มกราคม หกแปด กับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด ในเดือนมกราคมเขาจะโอนสองครั้งนะครับ คือหลังจากที่ธกสได้รับการส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว เจ็ด วันทำการเขาก็โอน ซึ่งธกสบอกว่าโอนอังคารสัปดาห์ที่สองและอังคารสัปดาห์ที่สี่ในเดือนมกราคม ตรงกับวันที่ สิบสี่ กับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ ชาวนารายใดที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพันก็รอรับการโอนเข้าบัญชีธกสในช่วงวันดังกล่าวด้วยนะครับ เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุครับ ก็รอรับการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ผู้สูงอายุรายใดที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับ ก็ทางที่ดีก็ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน สิบสาม หลักไว้เลย รัฐบาลบอกว่าจะโอนภายในไม่เกิน ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด ส่วนวันโอนรอฟังรัฐบาลครับว่าจะโอนวันที่เท่าไหร่ ซึ่งก่อนโอนเขาจะให้ตรวจผลการลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐก่อน ผู้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐ และลงทะเบียนผ่านได้รับสิทธิ์จะได้เงินนี้ครับ รอรับการโอนนะครับ เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเงินปกติที่เคยได้รับทุกเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยเบี้ยชีพผู้สูงอายุนะครับ เบี้ยคนพิการเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ เงินช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์ก็ได้รับวันที่เท่าไหร่บ้าง ฟังรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ หก ก่อนนะครับ หก มกราคม สองห้าหกแปด เนี่ยเป็นการโอนเงินผู้สูงอายุ เขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อย อันนี้เขาให้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก ก่อนหน้านี้มีใครมีการโอนให้ไปแล้วนะครับ เดือนละร้อยของเดือนมกราคมหกเจ็ด ถึงกันยายนหกเจ็ด และวันที่ หก มกราคม สองห้าหกแปด นี้เป็นการโอนเก็บตกรอบสุดท้ายสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือสิทธิบัตรคนจน แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินนี้มาก่อน ครั้งนี้วันที่ หก มกราคมพิเศษหน่อยนะครับ เขาโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แต่ใครยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน สิบสาม สิบสาม หลัก เขาก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเลย อันนี้ผู้สูงอายุเฉพาะผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับการโอนเงินตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง เก้าร้อย เป็นเงินรอบเก็บตก โอนเก็บตกครั้งที่สาม เขาโอนเก็บตกมาแล้ว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาวันที่หกพฤศจิกาแล้วก็หกธันวา หกมกราจะเป็นการโอนเก็บตกครั้งที่สามนะครับแต่จริงๆแล้วโอนปกติเขาโอนในเดือน มีนาคม มิถุนายนกับเดือนกันยายนพศสองห้าหกเจ็ดโอนไปแล้วโอนปกติแต่เนื่องจากมีคนยังไม่ได้รับเขาโอนเก็บตกวันที่หกพฤศจิกาโอนเก็บตกวันที่หกธันวาและหกมกราคมสองห้าหกแปดนี้จะเป็นการโอนเก็บตกครั้งสุดท้ายนะครับ และก็พิเศษรอบหกมกราคมนี้ ผู้สูงอายุรายใดที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินนี้มาก่อน เฉพาะผู้เกิดก่อนเดือนกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ก็จะได้รับการโอนเก็บตก หกมกราคมสองห้าหกแปดโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ เฉพาะครั้งนี้เขาจะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอันนี้เขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยหกมกราคมสองห้าหกแปดรอรับโอนนะครับในรายที่ยังไม่ได้รับมาก่อนหน้านี้ครับ ต่อไปครับ เงินเบี้ยยังชีพปกติที่เคยได้รับทุกเดือนนะครับ วันที่สิบมกราคม สองห้าหกแปดครับผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอันนี้ยังรับอัตราเดิมตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พันตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับเบี้ยยังชีพสูงเบี้ยยังชีพสูงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับสิบมกราคมสองห้าหกแปดนะครับเบี้ยคนพิการครับแปดร้อยบาทผู้พิการอายุสิบแปดปีขึ้นไปครับ แล้วก็ผู้พิการ อายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับ หนึ่งพัน บาท สิบมกราคมสองห้าหกแปดนะครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดครับหกร้อยบาทโอนสิบมกราคมสองห้าหกแปดเงินช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์สิบมกราคมสองห้าหกแปดครับ และทีนี้ เงินผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเงินเพิ่มพิเศษ เฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดครับ เงินค่าบริการอสมครับ สองพัน บาทครับโอนวันที่สิบห้ามกราคมสองห้าหกแปดส่วนรายการหักธกสอสมประมาณวันที่หกวันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดจึงจะทราบครับยอดหักธกสอสมเอาวันนี้รู้วันที่ไปก่อนสิบห้ามกราคมสองห้าหกแปดรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะครับพี่น้องอสมครับ ต่อไปครับสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปดเงินสงเคราะห์บุตรอันนี้ เฉพาะผู้ ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสามประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าใครมีบุตรอายุไม่เกินหกปีและยื่นเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์บุตรจากสำนักงานประกันสังคมมาไว้สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปด สำนักงานประกันสังคมโอนเงิน สงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนนะครับ ก็ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับใครมีบุตรสองคนได้ สองพัน บาทไปเลยใครมีบุตรอายุไม่เกินหกปีสามคนและยื่นเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์บุตรทั้งสามคนนะครับก็จะได้รับสูงสุด สามพัน บาท สำนักงานประกันสังคมโอนให้สูงสุดเดือนละไม่เกินสามคนครับคนละ หนึ่งพัน บาทสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปดรอรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าครับ ทั้งหมดก็คือเงินหลายรายการที่จะมีการโอนในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ